จุดยืนเพื่อชาติ ความแน่วแน่ที่รอคอย คุณเห็นด้วยกับการดำเนินการที่เด็ดขาดเพื่ออธิปไตยหรือไม่ การดำเนินการของผู้นำสะท้อนถึงความมุ่งมั่นที่จะจัดการสถานการณ์ความมั่นคงอย่างจริงจัง ข้อความระบุถึงความรู้สึกว่า ถึงเวลาแล้วที่ต้องดำเนินการเด็ดขาดตามที่ทหารไทยและคนในชาติรอคอยมานาน โดยอ้างคำสั่งจากนายกให้ปฏิบัติการอย่างเต็มที่และต่อเนื่อง เพื่อบรรลุคำมั่นสัญญา และนำความมั่นคงกลับคืนสู่ประเทศ นี่คือการแสดงจุดยืนที่หนักแน่นเพื่อปกป้องอธิปไตย ปกป้องอธิปไตย จุดยืนผู้นำ ความมั่นคง ทหารไทย ตัดสินใจเด็ดขาด